สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูอ้อมในสัปดาห์ที่สอง วิชาคณิตศาสตร์ เรื่อง โจทย์ปัญหาการลบเลข ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เด็กๆคะ เดี๋ยวเรามาทบทวน การลบเลขกันก่อนนะคะ วันนี้คุณครูอ้อมจะพาเด็กๆเข้าไปในสวนสัตว์ไปดูช้างกันค่ะ เด็กๆ คะ คุณครูอ้อมมีช้างทั้งหมด หก ตัว เดี๋ยวเรานับไปพร้อมๆกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เท่ากับจำนวนช้างทั้งหมด หก ตัว ลบสอง หมายถึงการหักออกหรือการนำเอาออกไป เช่น ครูอ้อมเอาช้างออกไป สอง ตัว ทีนี้คุณครูอ้อมจะเหลือช้างทั้งหมดกี่ตัวคะ เด็กๆมาช่วยคุณครูอ้อมนับหน่อยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ คุณครูอ้อมก็จะเหลือช้างทั้งหมด สี่ ตัวค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้ทบทวนการลบเลขไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูอ้อมก็มีอีกหนึ่งเรื่องมาให้เด็กๆเรียนนะคะ เกี่ยวกับ โจทย์ปัญหาการลบนั่นเองค่ะ เด็กๆจะต้องตั้งใจฟัง แล้วก็ตั้งใจตอบคำถามด้วยนะคะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เด็กๆ คะ ก่อนอื่นเรามาดูแบบฝึกหัดกันค่ะ หนังสือคณิตศาสตร์ หน้าที่ สิบหก คำสั่ง อ่านโจทย์ปัญหาและเขียนคำตอบให้ถูกต้อง เด็กๆ คะ ด้านขวามือนะคะ หนังสือคณิตศาสตร์หน้าที่ สิบหก จะมีลักษณะหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวเด็กๆ เปิดรอคุณครูอ้อมไว้ได้เลยค่ะ หลังจากที่เด็กๆ เปิดหนังสือคณิตศาสตร์หน้าที่ สิบหก แล้วนะคะ หนังสือของเด็กๆ ก็จะเหมือนกับหน้าจอของคุณครูอ้อมเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูอ้อมจะให้เด็กๆสังเกตภาพโจทย์ปัญหาก่อนนะคะ เด็กๆเห็นอะไรในภาพนี้บ้างคะ บางคนบอกว่ามีเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิง เขากำลังทำอะไรกันอยู่คะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ เขากำลังเล่นว่าวบนท้องฟ้านั่นเองค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะนอกเหนือจากนี้แล้ว เด็กบางคนก็บอกว่ามีภูเขา มีก้อนเมฆ มีอะไรอีกคะ โอ้เด็กๆทุกคนเก่งมากเลยค่ะ ทุกคนบอกว่ามีน้องกระต่ายด้วย เด็กๆตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ทีนี้เราจะมาดูโจทย์ปัญหากันค่ะ ทางด้านซ้ายมือกันก่อนนะคะเด็กๆเดี๋ยวคุณครูจะเป็นคนถามและเด็กๆช่วยคุณครูตอบคำถามนะคะ มีว่าวทั้งหมดกี่ตัวให้เด็กๆนับว่าวทั้งหมดเลยนะคะ เราไปเริ่มนับพร้อมกันแต่คุณครูอ้อมอนุญาตให้เด็กๆใช้ดินสอขีด ได้เลยนะคะ ขีดแบบครูอ้อมนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คุณครูอ้อมมีว่าวทั้งหมดห้าตัวเขียนเลขห้าลงไปเลยค่ะ คำถามที่สองถามว่า ระบายสีว่าวกำลังตกดิน ให้เด็กๆสังเกตนะคะ ว่าว่าว ตัวไหนกำลังตกดิน แล้วให้ หยิบสีที่ตัวเองชอบมาระบายได้เลยค่ะ หลังจากนั้นคุณครูอ้อมระบายสีเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้คำถามสุดท้ายถามว่าเหลือว่าวกี่ตัว ให้เด็กๆนับว่าวบนท้องฟ้านะคะ หนึ่ง สอง สาม คำตอบคือสามนั่นเองค่ะ ทีนี้เราจะมาดูด้านขวามือกันบ้างค่ะ ด้านขวามือมีสามคำถามเหมือนเดิมค่ะ คำถามที่หนึ่งถามว่า มีกระต่ายทั้งหมดกี่ตัว เด็กๆเห็นกระต่ายหรือยังคะ ถ้าเห็นแล้วช่วยคุณครูอ้อมนับหน่อยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เติมเลขสี่ลงไปค่ะ คำถามที่สองถามว่า ระบายสีกระต่ายกำลังกระโดด เด็กๆดูสิคะว่ากระต่ายตัวไหนกำลังกระโดด ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง กระต่ายกระโดดหนีออกจาก อ่างทั้งหมดสองตัวนะคะ แล้วเราจะเหลือกระต่ายทั้งหมดกี่ตัวคะ เราไปนับในอ่างกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง คำตอบคือ สองนั่นเองค่ะ เด็กๆคะแบบฝึกหัดของคุณครูอ้อมไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆคะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ